ได้หยังกับข้าวน้อพ่อใหญ่ โอ้ คือสิแซ่บแท้วะ พู้นน่ะ เขาเอิ้นหยังน่ะ ต้มยำบ่ ต้มยำบ่พ่อใหญ่ เอ้า ถามก็บ่ปากบัดน่ะ กินอย่างเดียวเลย คือหยิ่งแท้ล่ะฮึ ถามก็บ่ปากว่า เออ เพิ่นนี่ พู้น กุ้งบ่นั่น กุ้งติ เอาเอาเลียฮอดช้อนบัด <laughs> เอาเอาเอาถามก็บ่ปากบัดเนี่ย อ้าม ฮ้าน กินข้าวซื่อๆก็เจ๊กหลาย เบิ่งทรงคือสิคือหลายเนาะ เพิ่นคือสิหล่อหลาย อืม แซ่บบ่ล่ะ นั่น กินเอากินเอาแท้ โอ้ย โอ้ย เสียงสดแหม คือสิแซ่บแท้ อืม แม่นหยังนั่น ปลาหมึกปลาหมึก โอ้ โอ้ หมู อ้ำ คักแท้วะ กินข้าวก็เก๊ก เก๊กขนาดเลยกินข้าวพู้น บ่สนใจผู้ใดเลย กินอย่างเดียว ข้าวก็จานบักใหญ่หนึ่งพู้น เฮ็ดจั่งใดได้กินหมดน่ะ อืม แม่นหยังมาบังกล้อง อะหยังนั่น อ๋อ อันนั้นเนื้อหมู อ้ำ เคี้ยวตุ้ยๆบัดน่ะ โอ้ อ้ำ <laughs> คักแท้วะ แซ่บบ่พ่อใหญ่ แซ่บบ่ เอ้า ถามก็บ่ปากบัดน่ะ ซดเอาซดเอาอยู่ ตุ้ยตุ้ย ค้นหาหยังน้อน่ะ ค้นหาหยังพ่อใหญ่ เบิ่งแหน่ โอ้ อันนี้ปลาหมึก ห่วย เสียงซดคือได้แซ่บแต่ว่าป่นข้าวก็จานบักใหญ่ ข้าวคือกินหลายอยู่ล่ะพ่อใหญ่คือบ่อ้วน บ่อ้วนนำข้าวจักเที่ยเจ้า โอ้ย คำบักใหญ่เลย คือสิแซ่บแท้ อันนั้นแม่นหยังน่ะพ่อใหญ่ต้มยำบ่ ต้มยำรวมบ่ อ๋อ ต้มยำรวม ฮ้อนบ่พ่อใหญ่ฮ้อนบ่ ต้มฮ้อนบ่ อืม โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ กินอย่างเดียวครับ บ่ปากบ่เว้า โอ้ กุ้งตัวบักใหญ่เลย โอ้ โถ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  สด คำเดียวเลยบ่ คำเดียวเลยติพ่อใหญ่ เบิ่งดูเบิ่งดู ข้าวสิหมดจานแล้ว เอิ่ม โอ้ เอาซดน้ำบัดเนี่ย อืม กินหลายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ สิได้มีแรงเฮ็ดงาน นั่งอยู่นี่หมดคืนละเจ้า จนฮอด หกโมงครึ่งเจ็ดโมงพู้นล่ะค่อยสิได้กลับบ้าน จานนี้จักบาทล่ะพ่อใหญ่จานนี้ ข้าวนี่ก็จานละห้าบาท ห้าบาทบ่พ่อใหญ่ เอ้อ ว่าซั้น เอาแล้วกับข้าวล่ะ กับข้าวนี่เจ็ดสิบบาท ถ้วยนี้เจ็ดสิบบาทครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นกินเบิ่ง เอ้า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  คายหยังถิ้มเนาะบัดน่ะ <laughs> เอ้า กินหลายหลายพ่อใหญ่สิได้มีงาน สิได้มีแรงเฮ็ดงาน อ้ำ เบิ่งเบิ่ง กินเอากินเอาบัดน่ะ เอากินซ่าๆกินซ่าๆเออมันจะติดคอ เออ โอ้ ยัดเอายัดเอา กินข้าวพอปานยัดหมอน แต่บ่อ้วน อ่ำ เป็นไงพ่อใหญ่ฮ้อนติ ซดน้ำร้อนๆก็สิแซ่บเนาะอากาศเย็นๆเนาะ อ่ำโอ้ เจ้าก็ได้ กินเอากินเอา บ่มีหมู่มากินนำติพ่อใหญ่ บ่ว่าซั่นบ่มีว่าซั่น กินผู้เดียวนี่ล่ะว่าซั่น โอ้ แม่นต้มยำจั่งใดคือมีแต่น้ำแท้ล่ะพ่อใหญ่ น้ำคือหลายแท้ โอ้ หมด หมดเครื่องจานแล้ว อ่ำ เอาเอาแม่นหยังเฮ็ดหยังยุงกัดบ่ อืม อ่ำ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งทรงเพิ่นสิแซ่บอยู่ดอก กินเอากินเอา บ่ปากบ่เว้าแล้วกินอย่างเดียวครับ มึงสิให้กูเว้ากับผู้ใดล่ะว่าซั่น กูอยู่ผู้เดียวกูกินผู้เดียวด้วยว่าซั่น โอ้ เบิ่งสดนะ ยิ้มแหน่ก็ได้ดอกพ่อใหญ่เจ้า กินไปยิ้มไปก็ได้ดอก บ่ยิ้มบ่ปากบ่เว้า เอาข้าวยัดอย่างเดียว โอ้ เอาเอาเอากินกินกิน กินหลายๆ กินหมด จานบ่ข้าว อืมโอ้ ใกล้ใกล้หมดจานแล้วเด้อน่ะข้าวน่ะเหลือ เออเหลือหลายเติบเดะ พู้น ตักใส่อีกแล้ว อืมอืม แม่นหยังคันตาบ่พ่อใหญ่ โอ้ตาดีโตนแท้ว่านั่งกินข้าวผู้เดียว อืม อืม อืมโอ้ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว อ่าเอาใจซอยเอาใจซอย อืม โอ้ตาดีตนเนาะครับเนาะ ตาดีตนเพิ่นแท้วะ นั่งกินข้าวอยู่ผู้เดียว บ่มีหมู่ปากหมู่เว้า ชีวิตคืออาภัพแท้ หาเมียก็บ่ได้นำเมินนำเพิ่นติพ่อใหญ่ จีบสาวสาวก็บ่มักติพ่อใหญ่ <laughs> เอาเอาจั่งซี้ละอยู่จั่งซี้ละเจ้าจีบสาวบ่มีผู้มักก็ต้องอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ หากินผู้เดียวละ โอ้ยข้อยเห็นเจ้ากินข้าวแล้วข้อยแล้ว หิวข้าวแล้วพ่อใหญ่ อืม โอ้ต้มคือสิร้อนเนาะพ่อใหญ่เนาะร้อนบ่ ร้อนอยู่ร้อนอยู่ว่าซั่นว่า ซดน้ำแหน่ให้น้ำมันลดแหน่น่ะ กินแต่ตอนไว้เจ้าก็ได้ เบิ่งกินข้าวพร้อมกินข้าวผู้เดียว บ่ปากบ่เว้าเอ้าไปยื่นมาให้เอ้ายื่นให้ยื่นมาอวดอีกซ้ำปลาหมึกบ่ <laughs> ปลาหมึกติพ่อใหญ่ว่าไดน่ะ โอ้ยเบิ่งทรงคือสิ แซ่บแท้พ่อใหญ่ต้มยำต้มยำรวมมิตร มีทั้งผัก เอ้ยมีทั้งเห็ดมีทั้งปลาหมึกมีทั้งกุ้ง มีทั้งหมู เอาเอาใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว โอ้เบิ่งเพิ่นกินคือสิแซ่บอยู่ครับว่ะเบิ่งดูพู้น บ่ปากบ่เว้าเลย สัตว์มุบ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 อย่างเดียว อืม อืม คือสิแซ่บเนาะครับแซ่บบ่พ่อใหญ่ แซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่น อืมมันหยังคันหัวบ่ อืม บ่แม่นหมดแล้วบ่ คือคนหลายแท้ คนไปคนมาหมดแล้ว เอ้า บัดนี้ เอ้า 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 ข้าวหมดแล้ว ข้าวหมดแล้ว ข้าวหมดจานหนึ่งแล้วครับ หมูบ่นั่น ตอนใหญ่ๆนั่น อ้ำ โอ้ กินข้าวผู้เดียวครับ นั่งเฝ้า นั่งประจำการอยู่ผู้เดียว คักแท้ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกเบิ่งทรงพอ ซดเอา ซดเอาเลย เจริญอาหารอยู่ดอกซั่น อ้ำ แม่นหยังติดหน้าผาก แม่นหยังติดหน้าผากคือจับดูแท้ ยุงกัดหน้าผากบ่ อ๋อ กินข้าวคนเดียวแซ่บบ่พ่อใหญ่ อืม หมดแล้ว หมดแล้ว หมดจานแล้ว เอา เอาน้ำคล่องคอจักหน่อย อืม อืม โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายแตก อยากกินข้าวนำเจ้าเด้พ่อใหญ่ เอาครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ จบคลิปแล้ว ข้าวหมดจานพอดีเลย กด ซับสไครบ์ กดติดตามได้นะครับเด้อ